สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาทำน้ำแข็งใสให้พี่เอกกี้นะคะ ร้อนมากวันนี้ มาดูการทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วุ้นตอนนี้มีอยู่หนึ่งอย่างนะคะ อีกหนึ่งอย่างต้มอยู่ยังไม่เสร็จ คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ พร้อม เอาสีอะไรคุณ
แดง
พี่เอกกี้ชอบเน้นนมใส่นมเยอะๆทำกินเองก็จะประมาณนี้นะคะ มาแล้วมาแล้ว น้ำแข็งใส
เสร็จแล้วเหรอ
มาแล้วโอ้อุ๊บอุ๊บอุ๊บ
แสงจิ๋ว
เดี๋ยว
สวัสดีครับ ขออนุญาตนอนพัก
<laughs> ระวังนะ เพิ่งเลิกงานมาร้อน โอ้ยเยิ้มเยิ้ม ทำดูทำ ดูทำ ทำหน้าแต่กินนะ ทำหน้าแต่กินนะ หวานไหม
ไม่อร่อย
เหรอ อืม อืมไม่อร่อยนั่นน่ะ เออ <laughs> ไม่อร่อยนั่นน่ะ
อร่อยดี
<laughs>
เย็น
ร้อน วันนี้อากาศร้อนเลยอ่ะวันเนี้ย ยอมรับเลย โน แอนจนมอมแมมอ่ะ
ไปเล่นน้ำอ่ะ
น้ำไม่มีเล่นนะเลยเอาน้ำให้เขาสาดให้เขา โอ้มันร้อนหลาย
บิงซูบ้านนา
กลัว <laughs>
บิงซูบ้านเฮา ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ มาดูลูกคุณก็อยากกินอีก
อ่า พี่ตาลมาถึงพี่ตาลจัดแล้วนะ หนึ่งถ้วยใช่
เหรอ
<laughs> วิ่งรับแล้วใจแอน นูน วิ่งรับลูกค้าประจำแล้ว นูน
ลูกค้าบิงซูเจ้าเหรอ
<laughs> ไม่น้องเป็นบางวันน้องจะกิน
ไม่ใช่ของหายากด้วย
<laughs>
เก็บได้ตรงที่ไร่นก ตัวนี้ฟันตุ้ย
โอ้ ฟันอะไรเลย
ฟันซิ่ว ฟันนิ้ว
ฟันหมู
ฟันนิ่ม
พันตัวนิ่ม
เหรอ
เออตัวนิ่มตัวที่มันเป็นก้อนกลมๆอ่ะตัวนิ่ม
แอน ดูเจ้าแอน ดูว่า
รู้หนูไป search มาเนาะเพราะว่าตัวนี้ใกล้เคียงตัวนิ่มสุดแล้ว
ใจแอนอย่าดังพี่อาบน้ำแล้ว
ตัวนิ่มอันนี้ยังจะเป็น
พ่อหนูก็เจอ พ่อหนูก็เจอซ่า
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอถ่าย
คางคก
ขอไปขายของก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วโอ้ย ลืม เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมนะคะเพราะว่า พ่อได้ ทำการปักหลักปักเสาแล้วนะคะนาใหญ่นี่ เริ่มแล้ว เริ่มติดตั้งหมากกะโหลงแล้วนะคะนี่ ของนาใหญ่ เพราะว่าข้าวออกแล้วนะคะนานี้ ออกรวงแล้วนะคะ ที่เห็นเป็น ขาวๆเนี่ยคือข้าว ตรงเขียวๆเนี่ยคือยังไม่ออกนะฮะที่เป็นขาวเป็นดอกๆเป็นจำ นั่นแหละคือเขาออกแล้วนะคะ นั่นแหละคือข้าวนะคะนะ ที่เห็นแบบนั้น ส่วนตรงเนี้ยคือยังไม่ออกเนาะตรงนี้ออกมั่งไม่ออกมั่งไม่เสมอกันนะคะไม่สม่ำเสมอ ส่วนที่เห็นเป็นแบบขาวๆเป็นหย่อมๆนะนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละคือเขาออกแล้วแล้วก็ นกก็มาแล้วนะคะ กระจายกันไปนกตอนนี้พ่อก็เริ่มปักหลักแล้วนะคะนี่ วันนี้คือปักไม่เสร็จคงต้องต่อพรุ่งนี้นะคะพ่อจะทำอยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ จะไปทำอยู่ตรงต้นม่วงนู้น อีกฝั่งหนึ่งจะเขย่าสองที่นะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มมีหมากกะโหลงแล้วฝั่งทางนี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะคลิปนี้สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมและคอยติดตามเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ